เตรียมพบกับคอร์สฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาดออนไลน์ ร่วมกันของคนสองวัย คอร์สใหม่ สุด rare คอร์สแรกของโลกที่รวบรวมความรู้ทางด้านจริยธรรม และการตลาดออนไลน์ การสร้าง Personal Brand การผลิตคอนเทนต์ที่เน้นประสิทธิภาพตรงกลุ่มเป้าหมาย สะกดใจผู้ชม และสร้างเครือข่าย connection ของผู้ประกอบการกับกองทัพอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ เพื่อเป็น buddy กับนักธุรกิจรุ่นใหญ่อย่างคุณ จับมือร่วมกันไปสู่เป้าหมายความสำเร็จในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลร่วมกันได้ถูกทิศทางแบบ shortcut อย่างมีกลยุทธ์เกิดประสิทธิภาพสร้างยอดขายได้จริง เกิดผลลัพธ์ในระหว่างเรียนทันที Live Learn and Earn เรียนรู้การใช้ชีวิตทักษะของการตลาดออนไลน์ และมีผลประโยชน์ร่วมแบบ Win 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 คอร์สเรียน สาม วัน กิจกรรมแน่นด้วยวิทยากรและทีมที่ผ่านประสบการณ์สุดชำนาญ งานจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติวัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด มกราคม และ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ติดต่อเพื่อทราบรายละเอียดวันนี้ ก่อนคอร์สจะเต็ม สนใจเข้าร่วมกิจกรรม แอดไลน์ แอท มีดี อะคาเดมี่ จัดโดยสถาบันพัฒนานักธุรกิจยุคใหม่ มีดี อะคาเดมี่